สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่น่ารัก ฮักแพงทุกผู้ทุกคนครับผม มาพบพ้อกันยามมื้อแลง สำหรับคลิปนี้ว่าเบียก็จะพาไปเบื้องเบื้องหลังสาวลาวเบาอีสาน เบื้องหลังน้องมนต์เสียแจ้งน้องใหม่ครับ ปลาหลาครับลุงเบิ้ลเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ ต่อไปนี้พี่น้องจะได้เห็นคลิปหลากหลายแบบตะเกากับมีตาเมียของมนไทยแล้วก็แล้วเฮ็ดแล้วก็กินเนาะ กินข้าวกินน้ำเห็นแนวกินแล้วก็พานกิน วันนี้เขาจะได้เบื้องเบื้องหลังว่าแต่ละคน บุญไหว้กันซ้ำใดพี่น้องเฮ็ดแต่ละคลิปอันนี้ลุงเบิ้ลแล้วก็ จากเล่าเฮ็ดหยังของเราเนี่ย แล้วลื้อขี้ดินแล้วออกแล้วจะเฮ็ดหยังอยู่บุญนี่เขาก็บ่จักคำเรา ต้นข้าวโพดเรา แต่ว่าต้นดอกอันนี้น่ะหัง ตอนก่อนไปซื้อผลไม้กับน้องม่อนงามงามของเขาเจ้า งามกว่าของลุงเบิ้ลเด้ ไป โอ้เสียงไผ่เนาะไปพี่น้องไปเบิ่ง ต้นกล้วยเอาลุง ต้นกล้วยเจ้ามันเป็นต้นกล้วยนั่นต้นนี้ ต้นกล้วยที่ว่าเขาเจ้าว่ามันมีสีหยังอันไหม
ไหน
นี่ใบมันมีสีอันนี้ราคาแพงเนี่ยแต่ช่วงหนึ่งน่ะ เจ้าเคยเคยได้ยินว่า
เออเคยได้ยินอยู่
เออที่ว่าต้นกล้วยต้นเป็นหมื่นเป็นแสนเนาะตะกี้เนาะ ที่ว่ามันมีสีอันนี้นะ
กล้วยสุกเขียว
เออ
ติดอยู่ว่าจะว่ามันหุ่มก็เขาต่องะนะฮะ
ใส่ต้นไหน โอ้เอามันคือยังอัน มันคือขึ้นแล้วเหรอลุง เอามันก็คือยังงามแล้วสันนี่
จักว่าแล้วมันมันมันเอามาปลูกไรเถื่อนมันต้นสูงเลยเลยตัดเลย
โอ้ตัดแล้วเจ๊จังไหนเอาเอามันมาปาดกลางแล้วก็ซุบลงไปบ่
เออจะเป็นติดด้วยเนี่ย
เออเบิ่งใน YouTube เอาได้ก็เห็นเขาเจ้าสอนอยู่
เออ
อ้าวมันดิติดอยู่ได้นี่มันงามแล้วนี่นะพี่น้องเห็นบ่เออ
จะติดอยู่แล้วมันมันเป็นโกกมาหุงมันเป็นยางหลาย
แม่นครับ เบิ่งลุงพามาเบิ่งลุงเบิ่น เราเห็นอย่างเงี้ยมาเลี้ยงพี่น้อง ข้าวโพดแล้วแล้วตัดขายให้เมียกับน้องมน
แกว่าจะตัดมันจะขุดดินปีนปลูกไป
อืมป้าบักนาวเจ้ากับบ่อึดเดียเนาะ
เออ
คือบ่ซื้อน้ำอ้ายเนี่ยน้องมนมันไปซื้อที่ตลาดมาบักหลาย
ซื้อไม้ก่อน
ซื้อมาอีกแล้วเป็นถุงหมดน่ะ
โอ้ยเจ็บเอาเอาเอาเข็ดกินแล้วมันมันลือมันมีอยู่แล้ว
เออมันน่ะลุงมันน่ะเต็มต้นอยู่พี่น้องพูดนะ เบิ่งดีๆพี่น้อง
เก็บขายเขาเลยสองโลกว่า
เอ
ค่าเจ้าเมื่อนี่
อ เพิ่นมันบักหลายเพิ่นซื้อมาเป็นถุงอีกแล้วมื้อนี้น่ะ
เออ
อืม
อาศัยเขาเก็บใส่ให้กินมันเก็บได้กูมืออยู่แล้ว
เออ อ่อนซ้อนกกกล้วยเพิ่นนี่ล่ะ
มันจะอยากชื่อไปเก็บให้กินเก็บปิดแล้วแหละ
นี่มันต้น ใหญ่คักไอ้เฮิ่นต้นกล้วยแล้ว
ไอ้เก็บกินแล้วไม่ได้เก็บหลายเอาเก็บใส่แต่ละมือ
เนี่ย เอออันนี้เจ้าเอาไว้เป็นลำเลยเนาะ
ฮะ
นี่สิเป็นลำแล้ว
เป็นบหลายหน่อเลยเนาะ
อืมจังหน่อยนี่อุ้มไงคันแม่นบ่พากันเอาออกมากินนี่เป็นอุ้มใหญ่อยู่เด้นี่
หลายแล้วโอ้ยกินกินแต่โดนเลยแหละ
ครับ เอาบักฮุ้งนี่เพิ่นบ่ให้ผู้ใดเอาเลยเด้พี่น้องเพิ่นไว้กินสุก <laughs> อันพันธุ์นี่มันขึ้นหน่วยยาวดีทะลุง
พันใหญ่ดิ เน่า
อืม
พันใหญ่เด้
เออพี่น้อง
เนาะ
ครับพันใหญ่พันยาว
พันใหญ่
บ่แม่นฮอลแลนด์เนี่ยก่อนฮอลแลนด์มันหน่วยพุ่นฮอลแลนด์เนาะอันพุ่นเนาะ
เนาะ จังหวะ
เออหน่วยอันคันฮอลแลนด์มันสิสมเลยเด้ครับมันสุกมาสีสมงาม
บ่ โอ้
เอานี่ที่ลุงอันที่ว่าเจ้าตอนเขาตอนเขาเอาต้นซ้ำเนี่ยเนาะ
เออ
นี่พี่น้อง ขยาย เกษตรกรของแท้เศรษฐกิจพอเพียงพี่น้อง <laughs> ของลุงแต่คันบ่มีความรู้ดีก็เฮ็ดบ่ได้เด้อเห็นบ่ลุงเราเฮ็ดนะ
บ่ บ่แต่ละอย่างเขาก็พอได้พอได้กินได้ไปเก็บกินเองเอง
แม่นแบบว่าเอานั่นเดี๋ยวหน่วยนึงมันโลนเลยกันนะพี่น้อง ก็โลนหน่วยนี่
มักนาวเออไปซื้อมาถ้าเก็บใส่ได้เป็นท้องน้ำหน่วยมันก็เรือแล้ว
มันโลงหน่วยนี่มันคือโลนน่ะนี่
เออ มีมักเลย
จังซี่สิมีน้ำดีวันนี้
จังว่าบ่มีเก็บเลย
พี่น้อง ต้นมะเขือก็บ่ได้อึดกินพี่น้อง
โอ้พอได้เก็บกินตลอดเลยนะ
แม่น
แต่ว่าน้ำแรกจะนอนเขาจะปลูกหลายต้นอยู่
อันซุ่มนี่ลุงเราก็เอาทิ่มไว้นี่มันก็เป็นปุ๋ยเป็นหยังให้มันเลยเนาะ
เออ
เวลานั้นต้นอันนี้มันอมน้ำเด้เวลาแดดจัดๆกันยามบ่มีฝนมันก็ซอยเป็นนั่นได้
เป็นห่มเนาะ
แม่นครับ ต้นกล้วยเจ้ามันบ่มีบ่แม่งหยังก่อที่มันเอามันเอาอยู่ในใบมันแล้วมันกรอบเข้าหากันแม่ครับ
เออเออมีอยู่แต่เก่าบ่เห็นละดิ
เออ อันมันเป็นตัวหนอนมากินอ้านี่ก็ออกลูกแล้ว
มัน หมดยามมันเหรอ
ออกลูกอีกแล้ว กอไผ่เนี่ยทั้งหมดกอไผ่นี่มีจะก่อแล้วลุงหนึ่งนะพี่น้อง
อ่า
หนึ่งก่อ
พอ
ในพวกนี้ก่อหนึ่งเนาะ สอง สามสี่ห้านะพี่น้องเลย
ตัวตอนนี้ก็ไม่ได้ไป
อันนี้ลุงเทศยังอีกปะเนี่ยอันนี้
ใช่
อันนี้นะ
เช็ดนะ
เอาคนขยันพี่น้อง <laughs> เพื่อแจ็คแนวเรียนแล้วกันเฮ็ดเล่นยางน้ำสวนเรากลับไปกลับมานี่แหละ
เออ คุณละกันชุดคุณไปชุดไปบ้านขี้ขี้อะไรกับทิมลงไปป่า
เออ เออ
เห็นมาถูกพุทธเดียว
อันนั้นเฮ็ดไปเฮ็ดมาจะว่าเฮียนเพิ่นน่ะเป็นเป็นคลองน้ำหรอพี่น้อง
เขาเห็นบ่คือเขาทุบที่ไทยเคยสั่งข้องใส่ไก่เขาไว้ข้องใส่ไก่
<laughs> ฮะ เออ
แล้วเราเขาเลี้ยงปลา
เฮ็ดอันเฮ็ดเป็นอันนี้เศรษฐกิจพอเพียงของแท้เลยของลุง
ว่าจะคิดข้องใส่ไก่คือเขาเห็นนะ
อันนี้ก็เลี้ยงปลาดุก เลี้ยงกับปูนา
อยู่ใน ยูทูบ นะ
ครับ
เขาเห็นข้องใส่ไก่
ลุง
นะ
ข้อยเคยเห็นเขาเลี้ยงไก่นั่นเด่น
ไก่ยัง
ไก่แบบว่าเขาเลี้ยงมันอยู่เทิงข้างล่างเป็นสระน้ำ
อืม
ข้างล่างเป็นบ่อป่า
จะเป็นล่ะ
แล้วเวลามันขี่มันยังลงลงป่าก็กินตารางเลยเนี่ย
เขาเห็ดเป็นเขามีทุนเขาเห็ดได้นี่เนาะ
อืมแมน
เขาก็ต้องเป็นเป็นแน่แล้วว่าจะมีทุนแล้วก็มีคุ้มหูใช่ไหม
อืม แมนต้องมีความรู้นำคือลุงเบิ้ลเนี่ยก็จะได้ออกมาซ้ำนี่ แต่แต่เราปลูกมาจากเราลือยังทิมแน่หลายอันแล้วเด้นี่
ฮะ
บักพริกช่วงนึงขึ้นเต็มหมดนี่เนาะลุงเนาะ
เออ
อันนี้แม่นอิหยังบ่นี่ในบ่อนี่มีปลาอิหยังแน่ลุง
ดุกเด้ดุก
ปลาดุกน้อย
มาปล่อยใหม่ยังยังเหลือร้านนั่นแหละมาปล่อย
ยามเราให้อาหารมันมันก็
ยุบมาอยู่
ขึ้นมากินเนาะน้ำในบ่ได้ทายยากว่าฝนเนาะ
เออ
ฝนพี่น้องแล้วข่อยเบิ่งมุมนี่ เป็นเศรษฐกิจพอเพียงของแท้
พออยากเก็บกับปูมาปล่อยเลี้ยงอยู่ในอ่าง
แม่นกระปูมันยังไตออกบ่ได้
อืม
มันเป็นปูนไหมลุง
นั่นแหละ
เออ
เก็บกับปูมาปล่อยไว้เขาเอาผักเอาหญ้าถิ่มลุง
โอ้หยุด เอาอันนี้ใบกะเพราบนลุงเนี่ย
ไปกับเขา
ป้าใบกะเพราพี่น้อง มันงามอยู่ไทยนะเขาเจ้าเลี้ยงขายหมดเด้อกระปูนะ
ใจนี้แหละ
แมนเลี้ยงปูนะอันนี้
อยู่ลาวนี่ก็คันเห็ดได้ก็ได้ขายขึ้นกัน
แมน
คันเฮาไปส่งทหารทหารแป๊บโหลดไว้อยู่
ย่างหน่อยกับน้องม่อนกับอีแมนนี่เราซื้อ
ท่อท่อท่อแต่ทางเฮานี่มันยังบ่ฮู้จัก ว่า
อืม
ว่าการเลี้ยงกระปูแล้วปีจะมีขายได้บ่ที่จริงเลยขายได้เอาไปส่งเลย
มันต้องเบิ่งใน YouTube เขาเจ้าสอน
เพราะว่าเขากินแล้วเขาใส่น่ะใส่หนีแล้ว
อืม เบิ่งอันนี้ก็เป็นนั่นผักแพรว
ว่าง่ายเวลาเขาไม่ได้เกลียดใหญ่เนี่ยนะบ่คือเป็นเป็นราคา
เกลือ <laughs> โอ้ยง่ายกันหนาใหญ่เนาะ
ที่จริงแล้วมาเบิ่งเบิ่งตับหลังไทยเบิด
เออ
การเลี้ยงกิโลหรือเลี้ยง
ตั๊กแตน
มดแดงตั๊กแตน เห็นจากอันทั้งนั้นแล้ว มันเป็นเงินแล้วจึงได้เห็ดตามหลังเบิดได้
เออ เออเลี้ยงกบเลี้ยงกระไทยเพิ่นว่าเลี้ยงเนาะ
เออ ว่าง่ายครับ
เอาปาดบ่อนี่มันมีฮอด
บ่มีความรู้ว่าง่าย
เออบ่อนี่จนว่าอันนี้นะพี่น้องมึงดู
ที่จริงผู้เลี้ยง
อัน เอออันนี้จนว่าขึ้นดอกเลย
กระปูจะเป็นเฒ่าแก่เมืองไทย ที่ว่าชักกระปูนาแท้ๆเนาะ
อืมอันบ่อนี่ลุงเลี้ยงยังอันนี้นะ
ยังบ่มีหยังมีหอย
เออลุงแม่นความเจ้าเด้
หอย
เออคันแม่นเจ้าเอา หอยปังมาเลี้ยงหรือว่ากระปูมาเลี้ยงมันไตออกว่าไรเด้กระปูเนี่ยมันเป็นปูนพี่น้อง
เออ
แต่มีจักประมาณร้อยตัวนี่ก็เว้ย มัน
กันเลยละ
ซึ่งกันโค้มกันเอาไปว่าอันนี้
จะเอามาปล่อยไว้อยู่
อันนี้ว่าแม่นของหอยบ่อันนี้นะ
หอยไข่หอยเชอรี่
เออนี่ เออไข่หอยเชอรี่เลยพี่น้อง ผมมันขึ้นมาเกาะน้ำมันนะ
หอยเชอรี่กับคำลายกับต้มกินกับตั้มหอกมาหุงไว้นะมันนะ
งามงาม อืม
มันจะเป็นอาหารกินเขาเบิด เนาะ
อันนี้ก็ผักเกษตรกับพืช เมืองใบมะกรูดลาวพี่น้อง
มันก็ มันจะเป็นอาหารกินกันเบิด
ต้นมะกรูดนี่กินอยู่หมดปีกับบ่หมดพี่น้องโคตรไง
เขาซื้อแต่ เขา เป็นนัว
ทางหลังก็เป็นง่วยขี้ปอ
การน่ะก็มาขายแล้วก็ไปแลกสิ่งตัวที่เขาอยาก
แมนครับ
เนาะตัวสิ่งเขาบ่มือเขาก็ขายเขาเขาก็ซื้อของเขา
แมน
แม่นว่าแลกกันล่ะ
<laughs> แมนเบื้องใต้นี่นะเพียงนี่ก็เก็บมา
เออ
น้องมันจะได้จังไปอันซื้อมาผมอันนี้โอ้คือว่า อืม
มันขาดจะเก็บ
อืม
กันไอ้แม่เนี่ยเฮ็ด
เพิ่งนี่กำลังจะออกมาเต็มมาคอยปลูกอยู่บนก็น้องม่อนปลูกได้ก็บ่ได้กินต้นบกฮุง
วะ
โอ้ยห้าหกต้นเจ็ดต้นตายหมด
เออ มันบุกมือมัน
อืมขายอีหลีเนี่ย
พอได้ตำได้หมูนำเนี่ยนะมือนี่เขา
ขอขอขั้นในทายละเอียดให้พี่น้องเบิ่งอีเทียอยู่อย่างนี้
พอได้ตำเดี๋ยวนี้เขาบ่อยากอยู่คอกันได้หมูแล้วมีแต่เขาซื้อ
อืม แม่นไม่ได้ซื้อ
แต่เก้าคอ
เออเพราะว่ามันปลูกยากคือกันได้บกฮุงเนาะลุงเนาะ
พอว่า มันมันมันเห็นบอกว่าก็เขาสิว่าเข้าคอเขาก็เคยเห็นในตลาดเขาวางขายวางอย่างก็เลยขึ้นบุกล้า
อืมแม่นแม่น ครับ
อืมก็ขึ้นราคาเลยกัน
ไปลุงห้องยางไปเบิ่งผักบุ้งมันไป
ไป
แต่เบิ่งผักลุงมัน
ถ้ามุ่งจะโดนแล้วนะ
คลิปนี้ให้ลุงเป็นพระเอก เพราะว่าให้เบิ่งว่าวิธีไทยยังละเอียดให้เบิ่งเศรษฐกิจพอเพียงเล่านะอันนี้จะเพิ่นนี่ปลูกหยังบูเด่นนี่
เราจะปลูกได้กี่เดือนเลยกินน้ำปลา
โอ้คือเดียนให้ปลา อ๋อเบิ่งอันนี้ก็ก่อไผ่ ทางพี่เป็นนันพักอัน
ผักบ้งปลูกจะโดนเลยนะ
เอ
เอามาเก็บไปอยู่พอได้เก็บ
อพี่น้อง อืม
ผักบุ้ง
เบิ่งผักบุ้งดู มายิ่งตัดยิ่งขึ้นได้ผักอันนี้เนาะ
อ่า
ผักบุ้ง
ไทย มากล้วยชุบเคี้ยวเวลาขยายออกมาเนี่ย
อืม กันกล้วยมันกับบักไง
ขยายออกมาไง
โอ้อันซุ่มยังไงนะพันธุ์เดียวกันนะลุงเนาะ
พันธุ์เดียวกันตัวนี้
อืม
จากว่าสิปลูกพันธุ์แบบเครือแบบนี้ได้ปะ
โอ้ยนี่ผักแพรวก็มีเอามากันนี่ก็สิออกแล้วตอนพี่น้องเนี่ย มานี่ก็สิออกแล้ว
อืม
มา
รอบรอบสุดท้าย
อืมมากันเอียงก็ละเขาเอิ้น
มาแก้มก่อน
แก้วมังกรนะเขาก็ลืมไปแล้ว
รอบสุดท้ายแล้วนี่
เอามันคือเป็นรอบสิลุง
มันหลายรอบมันสามรอบเลย
เอามันอันนี้เอาคนในความที่ได้กินตลอดว่าแม่นเด้
บ่เลย
โอ้ได้แล้วเขาก็ตายเขาตามอายุ
ตามก็เขาตอนเขาปลูกบากต้นตะบูได้อีแต่บากไงอะไรได้เดี๋ยวนี้มันหลายปีแล้วเป็นสิบกว่าปีแหละ
อืม นี่อันนี้มันที่ใส่เวลาโดนมาได้เขาก็บ่รู้ให้ลง
อืมเพิ่มเติม
จังคิดได้กินหมากมันเนี่ยนะ
คนปลูกมานี่สิบกว่าปีแล้วมองนี่ฮะ คอยเอามาปลูก
แม่ก็จำได้อยี่ตะกี้ตอนข่อยมาเรียนแต่ลิลี่น้อยๆเขาก็เห็นอยู่หมองนี่แหละ
อืม อ่าเขามาปลูกท้องเหงามันเป็นแต่เหงาเดียว
โอ้เป็นคนมักปลูกสีตะไลเห็นบ่ลุง
อืม
บ่แม่นมาหัวก็มาปลูกมันบ่ เอ
<laughs> บอกไปทำงานแล้วก็ไปมั่งอันเฮือนเขาแล้วก็พวกอะไรเขาฮื้อออกเลยก็เก็บมาปลูกเลย
อ เออ เออแสดงว่าเป็นคนมักเฮ็ดการเกษตรเนาะ
โน่น ที่ไม่ได้คอยแล้วปลูก
ลุงน้องมัง ทางหลังก็ต้น
ตะกี้มันไม่ได้มียังได้เครื่องปลูกได้
ทางหลังห้องน้าก็เป็นต้นมุกซีดาเนาะได้กินนักเที่ยวลุงมุกซีดา
พอได้กินเยอะ
มุกซีดาเทพลูกซีดาธรรมดา
ได้มาง่ายๆแล้ว
เอาซีดาเทพ
ง่ายๆไปได้มาพิจารณา
เออระดับกลางเนาะ เออ อืมพี่น้องมึงคอยเบิ่งกัน ผักบุ้งลุง งามๆเลยเนี่ยโอ้ไปผัดเนี่ยแซ่บนะ
ตะกี้บริมีได้เครื่องปลูกเครื่องปีนะ
อ่า อืมเฮ็ดแบบ
มีแต่หญ้าเขาว่ามีแต่เฮือนกับหญ้า
เฮ็ดแบบนี้อะลุงมันจังแบบว่าเนี่ยเวลาเขาจำเป็นนี่เขาไม่ต้องไปตลาดเลย
เอ้า
เมืองต้นหัวคาเนี่ย
เขาไปแล้วเขาก็อีกอย่างหนึ่งอ่ะ
เออฮะ
ไม่คือกันนะฝนตกเขาบ่อยากเราเขาบ่ต้องไปหา
สวัส สวัสดีสวีรัต เร็ว
ฝนตก
สวัสดีจ้า
แม่แล้วไม่ให้ปลูก
<laughs> บ่
มันหก
คลิปนี้สิให้พี่น้องเบิ่งมีพี่น้องขอเข้ามาอยู่ว่าเจ้าลองอัปเดตสวน ลุงเบิ้ลให้เบิ่งแหน่อย่างละเอียดเลยแล้วปลูกแบบใดเจ้าในเลียนแบบลุงเบิ้ลแน่เขาบอกข่อยนะเฮ็ดคือลุงแน่ว่าซั่น
ถ้าบอกขยันนี่เฮ็ดบ่ได้
ขอยเลยว่า เฮ็ดบ่ได้พี่น้อง
อ๋อเขาก็เฮ็ดดำแต่ทำนึงแหละแต่มึงเฮ็ดทำนึงบ่ต้องเฮ็ดอันนั้นกระเดกกระรอด
ต้องมีความรู้ด้วยนะ เออ เออ อืม
พอเฮาดูแลมัน
เออ
นะ เอาจริงจัง
อ่าเอาพี่น้องเขาก็ชิล่าคลิปวันนี้แล้วว่าคอนเสิร์ตขึ้นอีกแล้ว <laughs> โอเคครับลุงเบิ้ล
อ่ะ
ครับครับ
ได้
มันกล้วยพี่น้องพ่อมันมีธรรมชาติข้างมดแดงก็มาอยู่พี่น้องกูพักกระโดนมาลุงเนี่ย ข้างมดแดงมาอยู่เลยมึงเนี่ยนะ เอาหลังจากเบื้องอันเศรษฐกิจพอเพียงมุงเบิ้ลแล้วสองสาวให้ยังกินครับวันนี้
จังมา
แกงหน่อไม้พี่น้องวันนี้เอาของมักสาวมันตำบักหุ่งคือเอาละพี่น้อง เออเครื่องเทศพี่น้องเครื่องเทศวัตถุดิบของเราเออน้ำย่านางที่เราไปคั่นไปหย่องมาแล้วนะครับพี่น้องกล้วยกระลำบักใหญ่เกลือบักใหญ่พี่น้องบรรยากาศ ตำข้าวเบื่อใส่พริกนะบาดโอ้เข้าไป ป้าลาเราเฮ็ดอยู่นั่นเราเฮ็ดให้ลูก ลูกชายเราสี่โตห้าโตเนาะป้า ใส่น้ำยานางลงไป กองไม่ให้ใบมันลง เอาแต่น้ำมัน เพราะว่าเราหย่องเอาเอง ถ้าเกิดเราซื้อมาเป็นถุงเหมือนอยู่ฝั่งไทยนะอยู่นี่มีแบบเป็นถุงมาขายกันครับฝั่งไทยมีเยอะแยะกันเนาะ อันแบบเป็นถุงนะเขาก็ฉีกใส่เลยเขาก็ต้องมากอง เพราะงั้นเอาสมมติเขาเบื่อเข้าไปครับ ใส่เข้าเบื่อเข้าไป โอ้นี่แหละครับ มึงมึงมึงม่นจะเห็นไปโดนฟื้นปะล่ะ <laughs> พี่น้องพี่น้องว่าไม่ยังทำไมโดนฟื้นได้อนั่น พี่น้อง ใส่ปลาแดก เฮ้ยพี่น้องเลย ไว้ขนาดว่ามัน มันกับกล้าคักกว่าไหนน้องใหม่นี่เนาะ เอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้ไว้เท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ